สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับพบพ้อกันอีกแล้วนะครับต้อมโปงลางนะครับ กลับมาพบพ้อพี่น้องใหม่ในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ผมสิมาสอนการดีดพิณเพลงลูกทุ่งคนยากนะครับ ลูกทุ่งคนยากนะครับ ผมจรรอนแรนจากลุงนามูลนะครับต้นฉบับโดย อาจารย์สนธิ สมมาตรนะครับ แล้วก็ผู้แต่งโดยคุณครูสุรินทร์ภาคสิรินะครับหรือว่าทิศโสสุดสแนนของเฮานะครับ และหยิบยกเพลงของอาจารย์นี่แหละมาสอนนะครับ มาแนะนำการดีดพิณนะครับ ก่อนอื่นนะครับพี่น้องนะครับ ก่อนที่จะไปเรียนกันนะครับ พี่น้องที่สั่งนะครับที่สั่งพิณเข้ามานะครับ เอฟ ซี ที่สั่งซื้อพิณกับต้อมโปงลางเข้ามานะครับกำลังทำอยู่นะครับกำลังเร่งมือทำอยู่นะครับพิณโปร่งอันนี้ขายหมดแล้วนะครับเหลือแค่พิณไฟฟ้าตัวเดียวอยู่ข้างหลังนะครับ ก็ ทยอยเฮ็ดให้พี่น้องครับทยอยเฮ็ดให้อยู่นะครับก็น่าจะอาทิตย์อาทิตย์นานนี่แหละนะครับกะสิกะสิเซตนะครับกะเลาะอะไรบางชิ้นบางอย่างอยู่นะครับ ใจเย็นๆนะพี่น้องเนาะนะครับอ่าเมื่อมีพิณอยู่แล้วนะครับตั้งสายเลยนะครับ E minor นะครับ มีลามี นะครับตั้งสาย A minor นะครับ ท่อน intro นะครับท่อน intro นะครับมีตัวนี้นะครับ มี สายสามขึ้นเสียงต่ำนะครับมีซอนลา มีตัวนี้นะครับมีซอน สายสามนะครับลาสายสอง มีเลมีเลมีลา มีเล มีสายหนึ่งเล เลตัวนี้ครับให้กดโดก่อนนะครับ มีเลมีเลมีลา สองรอบนะครับ มีซอนลา มีเลมีเลมีลา อ่าเมื่อ intro จบนะครับ ดนตรีเขาจะส่งเข่า ท่อนร้องที่หนึ่งผมจรรอนแรมจากลุ่มน้ำมูล นะครับ ทีทีทีลา เห็นไหมครับที ลา ซอนฟามีฟาซอนลา อ่าตัวนี้นะครับจับลาก่อนนะครับ ให้เป็นอดีตลา แล้วก็กดไปทีนะครับ ทีลา ซอนฟา ซอนฟานิ้วให้นิ้วซีนิ้วเดียวนะครับ ฟา sharp มีฟาซอนลา ผมจรร้อนแรงจากลุ่มน้ำมูล ทิ้งถิ่นดอกคูณ โด ครับให้เอานิ้วนิ้วกลางนะครับจับเสียงลาไว้ก่อนนะครับลา ลาแล้วก็กดเป็นนิ้วก้อยโด นะครับโดมีซอนลา ทิ้งถิ่นดอกคูณ นะครับ เพราะความรู้น้อยต่ำต้อยเพียงดินที่ลาซอนมีลาโดเรมี สายหนึ่งหมดเลยนะครับทีลาซอน มีสายหนึ่งหมดเลยนะครับทีลาซอนมีลาสายสองลาโด เร มี ทีลาซอนมีลาโดเร มี อ่า วรรคต่อไปเอาเสียงสวรรค์ สร้างสรรค์ด้านศิลปิน นี่นะครับนิ้วนิ้วซี่กดนะครับลาลาลาเล เอานิ้วก้อยออกมาใส่งานนะครับอย่าจงไว้นะครับ ลาลาลาเล มีลาซอนมีโดเลมีปล่อยสายไปหนึ่งนะครับมีลาซอน มีโดเล ทำไมนะครับ ลาลาลาเล มีลาซอนมีโดเล เป็นนักร้องลูกทุ่งพลัดถิ่น โดสายสองนะครับโดเรมีเรมีซอนลา ลาสายสอง เป็นนักร้องลูกทุ่งพลัดถิ่น โดเรมีเรมีซอนลา หากินอยู่กับเสียงเพลง นะครับลาฟาตัวนี้ครับลาฟามีฟาลาซอน อ่า จบนะครับสำหรับท่อนที่หนึ่งนะครับ อ่าลองไหมนะพี่น้องเนาะ ทีลา ซอนฟามีฟาซอนลา โดมีซอนลาทีลาซอนมีลาโดเรมี ลาลาลาเล มีลาซอนมีโดเร โดเรมีเรมีซอนลาลาฟามีฟาลาซอน อันนี้คือท่อนที่หนึ่งนะครับ ท่อนที่สองนะครับนะครับขอแฟนเห็นใจผมด้วยสักคนคือเก่านะครับ ก็ ไทยได้ท่อนที่หนึ่งแล้วนะครับท่อนที่สองมันก็จะได้อัตโนมัติแค่มันเปลี่ยน ท่อนจบ เปลี่ยนท่อนสุดท้ายของวรรคของท่อนที่สองนะครับเปลี่ยนท่อนร้องวรรคสุดท้ายของท่อนที่สองนิดเดียวนะครับ อ่าขอแฟนเห็นใจผมด้วยสักคน ทีลา ซอนฟามีฟาซอนลา นะครับ ไอ้หนุ่มหน้ามน โดมีซอนลา โดมีซอนลา ทีลาซอนมีลาโดเรมีนักร้องคนจนจะกล่อมบรรเลง ทีลาสายหนึ่งนะครับทีลาซอนมี ลาปล่อยสายลาโดเรมี ทีลาซอนมีลาโดเรมี ยามไหนมีรัก คือเอานะครับลาลาลาเล นะครับ สุขนักเมื่อรับฟังเพลง มีลาซอนมีซอนเล นะครับ ลาลาลาเล มีลาซอนมีซอนเล จะกล่อมขวัญแม่สาวแก้มแก้มปลิ่งโด โดเรมี โดเรมีเรมีซอนลาลาสายสองนะครับโดนิ้วซี่สายสอง โด เร มีเรมีซอนลา ร้องเพลงเบาๆข้างหูอันนี้ลงมาต่ำนะครับ เลตัวนี้ครับ อ่าเลทีเลทีลาซอนซอนสายสามมีสายสามมีลา โดจะกล่อมขวัญ มีเลมีซอนลา เลทีลาซอนมีลา อ่าท่อนสามนะครับ เพลงนี้ผมร้องจากใจฝากมา ลาสายหนึ่งนะครับลาทีลาทีนะครับลาทีลาทีมีฟาซอนลา นะครับลาทีลาที มีฟาซอนลา ต่อไปนะครับ จากหนุ่มลูกทุ่งท้องนา ซอนลานะครับซอนลาทีลามีซอน จากหนุ่มลูกทุ่งท้องนาพี่พานาอาช่วยโปรดเอ็นดู ลาซอนมีลาโดเรมี ลาสายหนึ่ง ลาซอน มีลาสายสองลาโด เรมี ลูกทุ่งคนยากฝากให้คน ให้อุ้มชูนะครับ อ่าลา ลาฟามีเล ลาฟามีเล โดเรมีโดเร ลาฟามีเล โดเรมีโดเร หากคุณเปลี่ยวใจไรคู่ มีฟามีฟาซอนลา มีฟามีฟาซอนลา สายหนึ่งหมดนะครับเชิญยอดพระทูฟังเพลงหวานหวาน มีลามีเลลาโดเรมีมีสายหนึ่ง มีลา นะครับมีลามีเล ลาปล่อยสายลาโดเรมี มีลามีเลลาโดเรมี อ่าลองท่อนสามใหม่นะครับ ลาทีลาทีมีฟาซอนลา ซอนลาทีมีฟา ลาฟามีเล โดเรมีโดเร มีฟามีฟาซอนลามีลามีเลลาโดเรมี ต่อไปท่อนที่สี่นะครับ ท่อนที่สี่ก็คล้ายๆกับท่อนที่หนึ่งและสองนะครับ เสียงเพลงบรรเลงขับกล่อมยามเหงา ลาทีลา ซอนฟามีฟาซอนลา สายหนึ่งทีลาซอนฟามีฟาซอนลา ต่อไป วิวแววแผ่วเบา โดมีซอนลา แม้ยามคุณเศร้าก็จงชื่นบาน ทีลาซอนมี ลาโดเรมี ทีลาซอนมี ลาสายส โดเรมี ยามไหนมนมอง นะครับ ขึ้นสูงสายหนึ่งนะครับลาลาลาเล ยามไหนมนมอง มีลาซอนมีโด จะร้องกล่อมควันดวงมาน มีลาซอน มีโด เร ฝากเพลงลอยตามลมถึงบ้าน โดโดเรมี โดเรมีเรมีซอน ลาสายสอง หลับฝันถึงผมสักนิด ลาทีลาซอนมีลา ลาทีตัวนี้นะครับลาทีลาซอนมีลา อ่าท่อนที่สี่ใหม่นะครับ เสียงเพลง ซอนฟามีฟาซอนลา โดมีซอนลาทีลาซอนมีลาโดเรมี ลาลาลาเล มีลาซอนมีโดเร โดเรมีเรมีซอนลา ลาทีลาซอนมีลา อ่าจบแล้วนะครับ ลูกทุ่งคนยากของอ่าคุณสนธิ สมมาตรนะครับ อ่า เพลงเก่าๆ ก็ จะเล่นง่ายหน่อยนะครับเพราะว่าเคยได้ยินเคยคุ้นหูสำหรับผู้ที่เริ่มฝึกใหม่เริ่มเรียนใหม่เนี่ย นะครับก็อยากจะแนะนำให้ ดูคลิป เริ่มต้นนะครับที่ที่ผมทำไว้นะครับ มือใหม่ดีดพิณยังไงให้เพราะนะครับจะมีลูกลูกที่นำมาใช้ได้นะครับลูกควบ ลูกกรอ นะครับลูกลูกพรม ลูกเกี่ยว นะครับพวกนี้นะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่จะเอามาใส่ในการดีดพิณนะครับสำหรับผู้ที่เริ่มเรียนเริ่มฝึกใหม่เนี่ยลูกเล่นพวกนี้สำคัญมากๆนะครับค่อยๆฝึกนะครับสำหรับสวทุกท่านนะครับสูงวัย ก็ไม่จำเป็นแล้วครับไม่จำเป็นแล้วก็เล่นเท่าที่เล่นได้นะครับแล้วก็เพลงที่ตัวเองชอบเพลงที่ตัวเองอยากเล่นเพลงที่ตัวเองร้องได้ยิ่งดีก็ฝึกผมจะพยายามนำเพลงเก่าๆมามามาถ่ายทอดมาสอนให้ทุกท่านได้ได้ฝึกนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปพรมนิ้วอะไรละเราแค่เอาเล่นให้มันเป็นเพลงแล้วก็ เอามาชโลมหัวใจให้ให้มีความสุขมากๆนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตาม ช่วยนะครับช่วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปบ่อยๆนะครับโดยการที่ ไม่กดข้ามโฆษณานะครับก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ